สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็จะมารีวิวโทรศัพท์นะคะ Xiaomi Note 10 นะคะ นี่เลยหน้าตากล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยเรียบหรูดูแพงนะคะ แล้วก็สกรีนตัวหนังสือแบบเงาวับแบบนี้เลยค่ะ นี่หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเอาออกมาจากกล่องนิดนึงนี่เลย นี่ค่ะ เริ่มต้นกับหน้าจอนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ย เจ้าตัว Xiaomi Note 10 นะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 6.39 นิ้วค่ะ ความละเอียดหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 2,400 คูณกับ 1,080 พิกเซลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ 32 ล้านพิกเซลด้วยกันนะคะ ขออนุญาตเปิดกล้องให้ดูนิดนึง นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ ขนาด 32 ล้านพิกเซลนะคะ มีเซ็นเซอร์มากมายค่ะ แล้วก็ระบบสแกนใบหน้าด้วยนะคะ ที่ทำงานได้แบบลงตัวพอสมควรเลยล่ะค่ะ ภาพรวมหน้าจอนะคะ จอสีของเขานะคะ จะเป็นแบบจอ AMOLED นะคะ ตัวนี้ให้สีที่สดแล้วก็สวยงามค่ะ ส่วนบนนะคะ อันนี้มาพร้อมกับไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะคะ อินฟราเรดสำหรับสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือ IR Buster นั่นเองค่ะ รอบตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นวัสดุแบบโครเมียมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มควบคุมใดๆเลยนะคะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมีปุ่มปรับระดับเสียงนะคะนี่เลย แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้ พร้อมกับถาดนะคะ ใส่ซิมการ์ดนะคะ แบบนาโนซิมด้วยล่ะค่ะ ส่วนกล้องหลังของ Xiaomi Note 10 นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมดเนี่ย 5 ตัวด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยกล้องตัวที่ 1 นะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง telephoto นะคะ ซึ่งความละเอียดของเขาจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนกล้องตัวที่ 2 นะคะ เป็นกล้อง telephoto เช่นเดียวกันค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับถ่ายแบบ portrait หรือว่าภาพบุคคลนั่นเองค่ะ กล้องตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลักค่ะ ความละเอียดของเขานะคะจะอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งเขาใช้เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung ตัวใหม่ด้วยล่ะค่ะ กล้องตัวที่ 4 นะคะ ตัวนี้เป็นกล้องแบบ Ultra Wide นะคะ 20 ล้านพิกเซล เหมาะสำหรับถ่ายรูปแบบมุมกว้างนะคะ ส่วนกล้องตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เลยจิ๋วๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกล้อง macro นะคะ ขนาด 2 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับถ่ายรูปแบบใกล้ๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้แฟลชที่เราเห็นอยู่ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวแฟลชแบบ Duo Tone นะคะ ระบบโฟกัสนะคะ เป็นแบบเลเซอร์โฟกัสนะคะ ทำให้โฟกัสภาพได้อย่างไวเลยล่ะค่ะ
อืม
ส่วนระบบปฏิบัติการนะคะ ตัวนี้ระบบปฏิบัติการของ Xiaomi Note 10 นะคะ ยังคงใช้เป็น Android เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ เป็น Android 10 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Mi UI 11 ด้วยล่ะค่ะ อันนี้ถือว่าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็แตกต่างเรียบง่าย ขยายทุกอย่างให้ดูใหญ่ขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นแบบไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งยังมีระบบสแกนใบหน้านะคะ แล้วก็สามารถสแกนนิ้วมือได้ด้วยค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะก็คือดีงามมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาให้มาขนาด 5,260 มิลลิแอมป์ด้วยกันเลยล่ะค่ะ ตัวนี้ยังสามารถรองรับการชาร์จแบบ 30 วัตต์ได้ด้วยนะคะ สามารถ standby ค่ะ ได้ทั้งหมดเนี่ย 2 วันแบบสบายๆเลยล่ะค่ะ ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะคะ Xiaomi Note 10 นะคะ ยังคงเหมือนกับรุ่นปกตินะคะ แต่สำหรับ Mi UI 11 เนี่ย จะมี Dark Mode นะคะ มาให้เลือกอยู่ ส่วนระบบเสียงเนี่ยถือว่าดังดีเลยล่ะค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ มีโหมดให้เลือกหลากหลายด้วยค่ะ
เอาเลย
ค่ะ ตัว Mi Note 10 ตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น RAM 6 GB นะคะ แล้วก็ ROM 128 GB นะคะ ตัวนี้สำหรับสายเกมเมอร์นะคะ พิเศษเลยค่ะ ฟังกันให้ดีนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm นะคะ Snapdragon 730G นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับสายเกมเมอร์นะคะ เพราะว่าเขาตอบสนองได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยลดการหน่วงลงไปแบบพอสมควรเลยล่ะค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วแบบคร่าวๆนะคะสำหรับ Mi Note 10 ตัวนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเอาไว้ใช้งานนะคะ เจ้าตัว Mi Note 10 ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับคนยุคปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของแนนแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ